สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวิดีโอนี้ทรายจะมาบอกวิธีการ level up ไวๆใน Fortnite Chapter สี่ Season ที่ สอง นะคะ เพราะว่าทรายรู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากจะ level up ไวๆเพื่อที่จะได้ไปแลกของใน Battle Pass ให้ครบๆแบบนี้นะคะทรายจะบอกวิธีที่ฟรีเท่านั้นนะคะ ส่วนวิธีที่เสียเงินเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆก็แค่ใช้ V-Bucks ซื้อเลเวลเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถช่วย donate เป็นกำลังใจให้กันผ่าน True Money Wallet พร้อมเพย์ทิปมีสมัครสมาชิกช่องรายละเอียดอยู่ที่ด้านล่างของคลิป โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีแรกนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการไปเล่นเกมนั่นเอง เราจะต้องเล่นเกมพอสมควรนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะ level up ให้ไวๆเนี่ย แล้วก็เวลาเล่นเราจะได้ เอ็กซ์ พี จากอะไรบ้าง ก็จะมีการช่วยเพื่อนยิง กดฆ่าเองก็ได้ หรือว่าเราจะเปิดกล่องทองอยู่รอดให้นานถึง ห้าสิบ คน สิบ คน แล้วก็ชนะนะคะ พวกกล่องเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆผ่านมันไปนะคะ อย่าทุบให้กดเปิดนะคะ ถ้าเกิดว่ากดเปิดเนี่ยได้ เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อย แต่ถ้าเกิดว่าทุบจะไม่ได้อะไรเลย ชุบเพื่อนเนี่ยก็ได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นเพื่อนล้มอย่าลืมไปชุบนะคะ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เพื่อนตายแล้วก็รอเก็บของนะ แบบนั้นไม่ดีนะคะ อ่า อันนี้ก็จะได้ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ มันดูเหมือนน้อยนะ แต่ว่าพอเวลาที่เราทำอะไรหลายๆอย่างรวมกันแล้วอะค่ะ มันก็จะได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ เอ็น พี ซี เนี่ย ถ้าเกิดว่าเดินผ่านคุยได้ก็คุยนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้ เอ็กซ์ พี เหมือนกัน ได้อันนู้นนิดอันนี้หน่อยแป๊บๆก็จะได้หลายพัน แล้วก็ level up ค่ะ เวลาเจอศัตรูนะคะ ให้ช่วยเพื่อนยิง เรายิงโดน แมกกาซีนละหนึ่งทีก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดโดนเนี่ย ได้ชัวร์ๆ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี ค่ะ ถ้าเกิดว่าศัตรูตายนะ กล่อง slurp เนี่ย ก็แนะนำให้ทำการทุบนะคะ กล่อง slurp หรือว่าถัง slab จะได้ หนึ่งร้อย และชุบเพื่อนที่รถชุบก็ได้ สองร้อยห้าสิบ หน่วยเหมือนกัน ดึงเพื่อนที่ล้มให้ลุกขึ้นมายืนขึ้นนะคะ ยึดธงก็เป็นอีกวิธีที่ดีนะคะ ในการที่จะได้ เอ็กซ์ พี เพราะว่ามันได้ เอ็กซ์ พี นะคะ แล้วก็ได้ทองด้วยทองเราสามารถที่จะเอาไปซื้อของซื้อกระสุน แล้วก็ การซื้อของที่เครื่องขายของเนี่ยเข้าใจว่าได้ เอ็กซ์ พี เหมือนกันนะคะ แล้วก็การเอาชีวิตรอดจากวงก็จะได้เหมือนกัน เมื่อกี้เพื่อนๆน่าจะเห็นนะ คนชนะย่อมมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ แล้วก็ยิ่งเล่นชนะมากขึ้นเท่าไหร่ อันดับดีเท่าไหร่เราก็จะได้ เอ็กซ์ พี เยอะนะคะ ตอนนี้จะได้ไป ห้าหมื่นห้าพัน เอ็กซ์ พี เป็น สี่หมื่นสี่พัน จากเควส แล้วก็เล่นจากในแมตช์เนี่ยได้ หมื่นหนึ่งพัน ถือว่าเยอะมากเลยนะ เล่นตาหนึ่งได้ หมื่นหนึ่งพัน เนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการเล่นในแมตช์ วิธีต่อมานะคะก็คือการทำ เควส ค่ะ การทำ เควส เนี่ยมันจะได้ เอ็กซ์ พี แต่ละ เควส ค่อนข้างเยอะอย่างต่ำๆก็ หกพัน ไปจนถึง สองหมื่น กว่านะคะ เควส ที่ได้เยอะที่สุดก็จะเป็นพวก เควส ที่เป็นเนื้อเรื่องแล้วก็รายสัปดาห์นะคะ มันจะได้แบบหมื่นกว่าถึง สองหมื่น กว่า ส่วน Daily ก็จะเป็น เควส ที่มาทุกวันตอน สองทุ่มนะคะ Milestone จะเป็น เควส ที่อยู่ทำไปให้ตลอดซีซั่นทำได้เรื่อยๆนะคะ โดยมันจะมีทั้งหมด ยี่สิบ เลเวล เลเวลละ หกพัน ก็เป็น แสนสอง นะคะ ส่วน Trials อันนี้ก็ต้องรอมันมาได้เยอะเหมือนกันค่ะ เควส บางอันเนี่ยสามารถเล่นไปทำไปได้นะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ แต่ว่าบางอันอาจจะต้องตั้งใจไปทำเป็นพิเศษ ถ้าติด เควส อันไหนนะคะ สามารถที่จะมาดูที่ช่องใส่ได้แน่นอน วิธีที่สามนะคะ การ AFK ใน Creative ในการ AFK ใน Creative เนี่ยจะเป็นการเข้าไปในแมป Creative บางแมปที่มันสามารถทำได้ แล้วก็เพื่อนๆเข้าไปทำเงื่อนไขบางอย่างนิดหน่อย อาจจะต้องไปกดปุ่มนั้นปุ่มนี้ แล้วก็เราจะสามารถยืนเฉยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี โดยที่มันจะขึ้นทีละนิดทีละนิด แล้วก็บวกกับโบนัสจะทำให้ได้ค่อนข้างเยอะนะคะทรายบอกวิธีการทำใน Creative AFK ใน Creative ไว้แล้วนะคะ ทำคลิปไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถไปดูได้ แต่ทรายจะเอาคลิปมาแปะไว้ที่ตรงคอมเมนต์ด้วยแล้วกัน เพื่อนๆจะได้กดดูง่ายๆเนาะ อันนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ปลอดภัยนะคะ สำหรับอันที่ทรายเอามาลงในช่อง ยังไม่เคยมีใครถูกแบนจากการ AFK ใน Creative นะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถทำได้ แต่ว่าแนะนำว่าทำแค่ครั้งละ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็กดออกกลับมาที่ล็อบบี้ แล้วจะทำต่อก็กลับมาทำใหม่นะคะ เพราะว่าบางคน AFK นานเกิน สิบ ชั่วโมงอย่างเงี้ย เขาไม่ออกแมตช์เลย แล้วก็จะโดนดึง เอ็กซ์ พี คืนกลายเป็นว่า สิบ ชั่วโมงที่ยืนมา มันแบบไม่สามารถที่จะได้ เอ็กซ์ พี ตรงนั้นนะคะ เสียดายมากๆ แล้วก็บอกก่อนนะคะว่าการ AFK อันเนี้ยไม่ใช่ full AFK เลยแบบ คือมันจะต้องกลับมากดยิงหรือกดเต้นหรือกดทำอะไรก็ได้นะคะ ทุกๆ สิบห้า นาที เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้น เอ็กซ์ พี มันจะหยุดให้ค่ะ บางคนเข้าแมตช์มาแล้วเนี่ย เอ้ย เข้าแมปมาแล้ว แล้วพอเริ่มทำเนี่ย อาจจะได้เยอะมากหลายหมื่นเลย เพราะว่าเป็นการเริ่มทำของวันนั้นๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำบ่อยทำนานแล้ว เอ็กซ์ พี จะได้น้อยลง ไม่ต้องตกใจค่ะสำหรับคนที่มี Fortnite โหมด Save the World นะคะ มีสิทธิ์ในการเข้าเล่นเนี่ย สามารถที่จะมาฟาร์มเวลในนี้ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ เล่น mission อะไรก็ตามแล้วก็ผ่านนะคะ Victory ขึ้นว่าแบบ เออสำเร็จไม่ว่าจะเป็น AFK หรือว่าจะยิงเนี่ยก็จะได้ เอ็กซ์ พี ไปใช้ในโหมด Battle Royale ด้วย mission ปกติแล้วจะได้ประมาณสัก สองหมื่น สามหมื่น นะคะ แต่ถ้าคนที่มีบ้านนะคะ สามารถเปิดบ้านแล้วก็ยืน AFK ได้โดยที่การเปิดบ้านหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถเล่นได้ยาวถึง สามสิบ wave แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายืน AFK ยาวๆได้ สามสิบ wave นะคะ จะได้ประมาณ สามแสนสองหมื่นสามพัน ซึ่งเป็น เอ็กซ์ พี สูงสุดที่ Fortnite โหมด Save the World จะสามารถเก็บได้แต่ละวัน ที่บอกว่าสามารถเก็บได้แต่ละวันเนี่ยก็เพราะว่ามันจำกัดนะคะว่า เอ็กซ์ พี ที่ได้จากโหมด Save the World เนี่ยจะเอาไปใช้ใน Battle Royale ได้สูงสุดแค่ สามแสนสองหมื่น กว่าๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นต่อก็เล่นได้แต่ว่าจะได้ เอ็กซ์ พี เนี่ยเป็นศูนย์แล้ว และสำหรับคนที่ต้องการจะ AFK ต้องทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวทรายจะเอาคลิปค่ะเป็นลิงก์นะคะ ไว้ที่ด้านล่างเพื่อนๆไปดูเพิ่มในตรงนั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดพูดที่นี่เนี่ยมันจะยาวมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าถ้าจบ สามสิบ เวฟแล้วอ่ะจะได้อะไรบ้าง ถ้าเราเล่นกันบ้านแล้วก็ผ่านนะคะ ออกมาจะเจอหน้าแบบนี้ค่ะ เป็นกล่องแบบสูงสุดนะคะ อันนี้เรียกว่ากล่องทองทองส้มๆอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ค่ะมันบอกเลยว่าเราได้ เอ็กซ์ พี สูงสุดน่ะได้แค่นี้นะคะ สามแสนสองหมื่น แล้วก็ สามพัน จะเห็นว่าใส่ได้จาก Endurance Wave สามสิบ ก็คือว่า AFK ใน Storm Shield Endurance Wave สามสิบ นะคะ ก็กด collect ตรงนี้แล้วพอเวลาที่ไปหน้า Battle Royale เนี่ย มันก็จะขึ้นเลยว่าได้ สี่ เลเวลค่ะ หลักๆแล้วนะคะก็คือการเล่นเยอะๆ มีส่วนร่วมในแมตช์แล้วก็การทำเควสของ Battle Royale ได้ เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะนะคะ AFK ใน Creative บ้างถ้ามีเวลา แล้วก็ถ้าเกิดมี Save the World ก็สามารถไปเล่น Save the World หรือว่าจะ AFK ใน Storm Shield ของเราหรือของเพื่อนก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆสามารถ โดเนทเป็นกำลังใจให้กันผ่าน True Money Wallet พร้อมเพย์ตาม คิว อาร์ Code และเบอร์นี้ หรือว่าจะโดเนทให้กันผ่านทิปมีตอนไลฟ์ แล้วก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้ เริ่มต้นเพียงวันละบาทเท่านั้นนะคะ ลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ